สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ สวัสดีวันพุธสุดท้ายของปี 2566 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินกลับมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ Harley Davidson Street Bob รถปี 2019 ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสีที่มีชื่อสีว่า Barracuda Silver Denim ค่ะ เครื่องยนต์ 107 Cubic หรือ 1,745 CC นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆค่ะ เลขไมล์หลักพันเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 9,740 กิโลเมตรค่ะ เสียงหล่อลั่นกำลังพอดีเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวถังน้ำมันนะคะ เป็นสีเงินค่ะ เป็นสีเงินด้านนะคะ สีสวยมากค่ะ ตรงตัวถังนะคะ ก็จะมีลวดลายเป็นลายเส้นสีเทาเข้มแบบนี้เลยค่ะ เพจด้านข้างก็จะเขียนไว้ว่า Harley Davidson นะคะ เป็นเพจแบบนูนค่ะสำหรับรายละเอียดของแต่งอื่นนะคะ ก็จะได้แก่กรองนะคะ เป็นกรอง ARLEN NESS ค่ะ จูนกล่อง Van and High Fuel Pack นะคะท่อ 2 ออก 1 จาก Two Brother Racing นะคะ TBR นั่นเอง ก็คือ stage 1 มาครบหมดแล้วค่ะสำหรับสเปคนะคะ แน่นอนค่ะ 2019 สเปค MLY ประกอบไทยนะคะ ด้านหน้าคันนี้บอกเลยว่าแต่งมาพร้อมกับแนวยอดฮิตตอนนี้คือแนว Club Style นั่นเองค่ะ โม่งนะคะ ชุดโม่งเป็นชุดโม่งจาก Memphis Shade นะคะ ชิวใสสูงกันลมได้อย่างดีเลยค่ะ เวลาขับขี่ทางไกล บังโคลนหน้าหลังนะคะ เป็นบังโคลนหน้าหลังสีเดียวกับตัวรถค่ะ สีเงินนั่นเองนะคะ นี่เลยสำหรับ crash bar นะคะ มาพร้อมกับ crash bar แบบ T-bar ค่ะ Club Style กาด Oil cooler นะคะ Club Style ค่ะ ถังน้ำมันบรรจุน้ำมันได้ 13.2 ลิตรนะคะ แฮนด์สูง 12 นิ้วค่ะ ขับขี่หลังตรงเดินทางสบายค่ะ ปลอกแฮนด์เปลี่ยนมาแล้วเป็นปลอกแฮนด์จาก Avon นะคะ ชุดประกับต่างๆ คือสมบูรณ์ทุกจุดค่ะ สัญลักษณ์ชัดเจน แล้วก็ตัวแม้แต่ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกนะคะ ก็ไม่มีแม้แต่รอยน้ำมันกระชอกเลยค่ะ ใหม่ถึงขั้นที่ว่าแม้แต่สติกเกอร์คำเตือนนะคะ ด้านบนถังนะคะ ก็ยังอยู่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ รถปี 19 นะคะ เลขเกียร์ 19 ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะ Saddlemen ค่ะ เบาะตอนเดียวนะคะ พักเท้าคนซ้อนมีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ใครมีคนซ้อนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ไปด้วยกันได้ทุกที่เลยสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ใน description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมใน LINE หรือโทรมาตามเบอร์โทรที่แอดมินลงไว้ในคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คันหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย